จังหวัดชัยภูมิ ดอกกระเจียวนางฟ้าบานแล้วพร้อมรับนักท่องเที่ยวมาชื่นชมความงดงามท่ามกลางสายหมอกยามเช้าต้นฤดูฝน ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมศักดิ์ กาญจนะคชะ หัวหน้าอุทยาน แห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิได้กล่าวหลังจากนำผู้สื่อข่าวขึ้นไปชมทุ่งดอกกระเจียวที่มีดอกกระเจียวใหญ่น้อยกำลังงอกงามผลิบานชูช่อดอกสีชมพูอมม่วง เพื่อรอรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชื่นชมท่ามกลางสายลมและสายหมอกยามเช้าต้นฤดูฝนซึ่งขณะนี้มีดอกฝ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขณะนี้มีนักท่องเที่ยว เดินสะพานไม้ชื่นชมไม่ขาดสายตั้งแต่เช้าจนสายปีนี้ฝนมาเร็วดอกกระเจียวที่เราได้บำรุงพันธุ์ไว้ในช่วงก่อนหน้าฝนจึงงอกงามออกดอกเร็วขึ้นรวมทั้งมีดอกใหญ่งดงามและจำนวนมากกว่าทุกๆปีส่วนบรรยากาศในปีนี้ก็เป็นที่สนใจมากเนื่องจากในช่วงเช้ามืดก่อนตะวันจะขึ้นจะมีลมพัดพาสายหมอกพรางพรมเต็มพื้นที่ไปจนป่าดวงอาทิตย์จะทอแสงกล้า ซึ่งขณะนั้นเราจะได้ชมทิวทัศน์ทุ่งกังหันลมบนทิวเขาทางทิศตะวันออกที่ไกลลิบๆสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นายสมศักดิ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามยังได้กล่าวต่อไปอีกว่าในปีนี้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่เดิมและงดงามในความทรงจำไม่ว่าจะเป็นผาสุดแผ่นดินสามภาคได้แก่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางทุ่งหินล้านปีรูปร่างแปลกตาเช่น ถ้วยจุลเมหินหน่อหินเรดาร์หินช้างกลุ่มหินแม่ไก่ และหินที่เป็นอินเตอร์สำหรับสาวๆมักจะไปอธิษฐานขอพรคือหินมอหำตั้งนั้น ยังมีเสน่ห์สวยงามน่าชื่นชมอยู่เหมือนเดิมแต่ที่พิเศษคือปีนี้อุทยานของเรานั้นได้รับใบประกาศเป็นพื้นที่เขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดยามค่ำคืนหรือ Dark Sky ซึ่งสามารถจะถ่ายภาพท้องฟ้าและดวงดาวยามค่ำคืนได้อย่างชัดเจนสวยงาม ซึ่งพื้นที่นี้อุทยานแห่งชาติได้จัดไปรองรับนักท่องเที่ยวแล้วและต่อไปก็สามารถเที่ยวได้ทั้งกลางวันและกลางคืนส่วนสถานที่อื่นๆสำหรับบริการนักท่องเที่ยวนั้นมีการเตรียมการไว้พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวได้ตลอดฤดูกาล ทางด้านนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้บอกว่าขอเก็บภาพดอกกระเจียวสวยๆที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามขณะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยหก สิบหก บอกได้คำเดียวว่า อากาศดีมากๆ ธรรมชาติที่รอทุกท่านไปสัมผัส นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา ชมดอกกระเจียวแล้ว แวะอุดหนุนสินค้าชุมชนของฝาก ของที่ระลึก ผักพื้นบ้าน ผลไม้ตามฤดูกาล ก่อนเดินทางกลับกันด้วยนะครับ News ยี่สิบสี่ วรากรวงศ์นราภาพข่าว ราชทิพย์ศรีรายงาน